อ่ะอย่าไปเนียมนะ
ครับ
อย่าไปเวียทานนะ
ครับผม
อย่าลงคลิปในโซเชียลไปเวียทาน
ครับ
อย่าไม่ลบคลิปไม่ตัดคลิปไม่เบอร์หน้านะ
ครับ
โชคดีเคยมายังนะ
เคยมาครั้งหนึ่งนะอาจารย์
วันนี้มาซ้ำใช่ไหม
ครับ
ดีแล้วดีแล้ว เป็นไรอ่ะ
เพราะว่ามี
เป็นตรงไหน
พญานาคเป็นทั้ง ปวดหลังแล้วก็ ปวดเอวครับแล้วหลังแข็งมือแข็ง
เดินก่อนดิเดินก่อนดิเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อนมือเป็นไง
มือแข็งจับอะไรยังไม่ได้เลยอาจารย์
ตอนนี้ยังแข็งอยู่ไหม
ครับแข็งอยู่
ไปทำบุญมามั่งยัง
ทำมาทุกอย่างนะครับที่อาจารย์บอก
ดีแล้วดีแล้ว ไปทำที่วัดไหนอ่ะ ไม่ต้องบอกชื่อวัดหรอก
ไปที่ วัดคลองชวดลาดข้าวครับ
ไม่เป็นไร เป็นไงดีขึ้นไหม มือ
มือยังแข็งอยู่ครับอาจารย์
ยังแข็งอยู่อันหนึ่งก็ดีขึ้นหรือยังอ่ะไปทำบุญมา
พอทำมาปุ๊บมันก็ดีขึ้นหน่อยนี่พอโทรมา
เจ็บปวดทรมาน
นัดอาจารย์ไปปุ๊บ ยิ่งหนักเลยทีนี้ พอนัดอาจารย์ว่าจะมาวันที่19เนี่ย หนักมาเลยครับ4-5 วันนี่หนักครับ ครับ
ดีแล้ว
ไป ทำมาทั้งหมดที่อาจารย์บอก
สวดมนต์ภาวนาได้นะ
ครับสวดมนต์ทุกวันครับ
เจ้ากรรมเราก็ใช่ไหมอุทิศเจ้ากรรมเจ้ากรรมเป็นไรวันนั้นบอกจำไม่ได้หรอก
ครับ ไม่ได้บอกครับบอกได้ว่า
บอกเป็น
พระพญานาค
พญานาคสามตัว
เราไปทำบุญไหมยัง
สาม ทำแล้วครับ
ไปทำแล้วค่ะ
ดีแล้วดีแล้วแล้วเป็นไง อาการเดินเดินอะไรดีขึ้นบ้างไหม
ไปนั่งด้วยกันเลยก็ได้ไปนั่งด้วยกัน
อาการเดินก็ดีแต่มันแบบเนี่ย
อาการเดินดีขึ้นไหม
ดีขึ้นอยู่ครับ
ดีขึ้นก็ดีขึ้นแล้วนะ
แต่ มือนี่ครับมันจะทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ครับแขนครับ
อ๋อก็ค่อยๆมันก็เป็นทุกจุดน่ะทั้งตัวใช่ไหม
ครับทั้งตัว
แต่ขาดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ครับ
เดินดีขึ้น
ดีขึ้น
โอเคค่อยๆทำไป
ครับ
ทำทีละจุดทีละจุดไป ทำกรรมไว้เขาเราก็ต้องได้รับกรรมถูกต้องไหม
ครับ
ชาติก่อนเราเคยไปทำเขาเข้าใจไหม
ครับ
ชาตินี้เราก็ต้องได้รับ อันนี้ผมก็จะสื่อให้ว่าไปทำอะไรดีนะ
ครับ
ค่ะ
ให้มันเบาบางใช่ไหม
ครับ
จากหนักเป็นเบาเบาก็อาจจะหายไปได้นะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้อัดพลังอีก
ครับ
ช่วยฟรีอยู่ได้นี่นะ
ครับ
ขึ้นไปข้างหน้าหน่อย ดีมาก ขออนุญาตเอาเท้าลงหน่อยนะ
ครับ
ขออนุญาตลงไปเวียทานทั้งหมดนะ
ครับ
ค่ะ ถ่ายได้ ถ่าย
กินน้ำมนต์บ่อยๆก็หายแล้วนะเนี่ยไม่มีอะไรเนี่ย เอ้าเดินลุก
แขนมัน
แขนมันตึง
เหมือนจะหลุดครับ
หลุดแล้ว หลุดมันก็หลุดไปนานแล้ว
ครับ
เห็นไหมมือจับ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 ได้แล้วนี่ มือก็กำกำก๊บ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 ได้แล้ว
แต่มันจะปวดอยู่ที่แขนเวลาเขานอนตะแคงก็นอนไม่ได้เขาบอกเขาจะปวดมาก
นั่นแหละหาน้ำมนต์กิน นะวัดไหนก็ได้ไปกินไป
ตอนนั้นหนูก็เอาไปแล้ว ทั้งน้ำมนต์ทั้งสารพัดแหละ น้ำมนต์วัดนั้นวัดนี้
ดีแล้ว ก็ค่อยทำไปเป็นมากี่ปีแล้วล่ะ
4 ปีกว่า
4 ปีแล้ว ค่อยๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะ ค่อยทำไปค่อยๆทำไป หัวมาจะเฉาะหัวแล้ว
หันหลังอาจารย์ก็ว่าหันหน้าไป
หันหน้า
ไอ้หน้าหลังได้หมดอ่ะ เฉาะหัวเฉาะหัว เฉาะหัวเฉาะหัวเฉาะหัวเอามือมาจะเฉาะมือแล้ว คว่ำ คว่ำ
อันนั้นมันหาย
ไอ้ข้างนึง อ้าวเดินดู ไงดีไหม
เออตรงแล้ว
อ้าวโอเคนะ
แก